นะโมโพธิสัตโต มหาคุโณ มหิทธิโก มหาลาโภ อหังปูเชมิ สิทธิลาโภ นิรันตรัง พุทธังประสิทธิ ธัมมังประสิทธิ สังฆังประสิทธิ อริยองค์สวงสัมปันโน อิติปิโสนะโมพุทธายะ อิสวะสุติ มหาบันดาล สัจจัง ประสิทธิเม สาธุ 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 ปู่ครับ มื้อนี้บ่าวหน่องจะขอโชคต่องวดกับปู่ งวดวันที่ 16 พฤษภา 67 ผู้ใดเข้ามาเบิ่งช่องบ่าวหน่อง ก็ให้ได้รับโชคไปนำกันสุผู้สุคนเด้อปู่เด้อ สามตัวตรงๆ เด้อปู่เด้อ ปู่ เลขธูปมื้อนี้ขอให้มาในสามตัวท้ายลอตเตอรี่รางวัลที่ 1 งวดวันที่ 16 พฤษภา 67 เด้อปู่เด้อ ผู้ใดเข้ามาเบิ่งช่องบ่าวหน่อง ผู้ใดกดไลค์กดแชร์ให้ได้รับโชคไปนำกันสู่ผู้สู่คนเด้อปู่ สาธุ สวัสดีครับ ผมบ่าวหน่องครับ มื้อนี้ก็มาพบพ้อกับบ่าวหน่องอีกคือเก่าครับผม มื้อนี้บ่าวหน่องมาขอโชคต่องวดหลวงปู่สรวงกระท่อมบ้านบ่าวหน่องครับ งวดที่แล้วเลขธูปเพิ่นยังบ่เข้าเด้อครับ 398 โอ้ บ่แม่น 839 839 งวดนี้เดี๋ยวมาลุ้นกันครับ ว่าเลขธูปจะเป็นตัวใด แล้วก็ฝาเอ็มร้อยจะเป็นตัวใด ผู้ใดมักเลขเก่าปู่ เดี๋ยวบ่าวหน่องสิแปะตัวเลขไว้ให้อีกเทื่อหนึ่งเด้อ เพื่อเป็นแนวทางเนาะครับเนาะ 839 ครับ เลขปู่งวดที่แล้ว เดี๋ยวมาเบิ่งถึงเลขธูปใหม่แล้วก็เลขฝาเอ็มร้อย งวดวันที่ 16 พฤษภา 67 เบิ่งไว้ฟังไว้เพื่อเป็นแนวทางนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนำ เดี๋ยวไปลุ้นเลขนำกันครับ ว่ามื้อนี้เลขจะเป็นตัวใด ฝาเอ็มร้อยกับเลขธูปครับ เดี๋ยวไปลุ้นกันครับ หลวงปู่สรวงกระท่อมบ้านบ่าวหน่องครับ เดี๋ยวมาเบิ่งเลขธูปตัวแรกกันครับผม งวดวันที่ 16 พฤษภา 67 ครับผม เลขธูปตัวแรก อ๋อ ชัดเจนนะครับ หมายเลข 0 ครับ เลขธูปตัวแรกหมายเลข 0 เนาะ นี่ฝาเอ็มร้อยครับ ฝาเอ็มร้อย 293 ครับผม ฝาเอ็มร้อย 293 293 ครับ ฝาเอ็มร้อย เบิ่งไว้เพื่อเป็นแนวทางนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนำ ทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่ที่โชคและดวงครับ บ่าวหน่องก็บอกบ่ได้ ผู้ใดก็บอกบ่ได้ครับ ว่าเลขสิมาตัวใด แต่ทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นแนวทางให้ทุกคนได้เลือก ให้ทุกคนได้เบิ่งนะครับเนาะ เลขธูปตัวแรกหมายเลข 0 ครับ หลวงปู่สรวงกระท่อมบ้านบ่าวหน่องครับ หมายเลข 0 เดี๋ยวไปรอลุ้นเลขธูปตัวที่ 2 ตัวที่ 3 ครับผม เลขธูปงวดที่แล้วเนาะ 839 839 ยังบ่ออกครับ ยังบ่ออก แต่ผู้ใดมักก็ตามได้เด้อครับเด้อ ถ้าผู้ใดบ่มักก็ผ่านได้ บ่เป็นหยัง บ่ว่ากัน บ่าวหน่องเว้าสู่ฟังซื่อๆ นะครับเนาะ เดี๋ยวมารอลุ้นเลขธูปตัวที่ 2 ตัวที่ 3 ครับ เลขธูปตัวแรกหมายเลข 0 ครับผม สาธุ สาธุ ก็ขอให้ทุกคนจงโชคดี ผู้ใดเข้ามาเบิ่งช่องบ่าวหน่อง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้บ่าวหน่องนำเด้อครับเด้อ สาธุ สาธุ เดี๋ยวไปรอลุ้นเลขธูปตัวที่ 2 ตัวที่ 3 ครับ เดี๋ยวไปเบิ่งเลขธูปตัวที่สองครับ นี่ครับ ปู่ยิ้ม ยิ้มรับทรัพย์ ยิ้มรับโชคครับผม เลขธูปตัวที่สอง หมายเลข 3 ครับ 03 ครับ 03 เลขธูปปู่ 03 03 หยังน้อปู่ 039 บ่ หรือ 036 ว่ามาเบิ่ง บ่แน่เด้เนาะ ปู่อาจมาให้ตรงๆก็ได้ ทุกสิ่งทุกอย่างก็ขึ้นอยู่ที่โชคและดวงนะครับเนาะ ดูให้จบแล้วทุกคนจะพบโชคครับ ดูให้จบแล้วทุกคนจะพบโชค มักบ่มักก็ดูที่ดุลพินิจนะครับเนาะ บ่าวหน่องให้ไว้เป็นแนวทางนะครับเนาะ บ่าวหน่องบ่ได้ฟาดการันตี 100 เปอร์เซ็นต์ว่าเลขสิมาตัวนี้ แต่ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ขึ้นอยู่ที่โชคและดวงครับ ธูปแตกบ่นะ มันธูปแตกอีกแล้วบ่ บ่แน่เด้นะครับเนาะ ธูปแตกครับ ฝาเอ็มร้อย 293 293 ครับ ฝาเอ็มร้อย หรือสิเป็น 037 บ่ 037 035 ได้เบิดนะครับเนาะ เดี๋ยวมารอลุ้นเลขธูปตัวที่สามครับผม สาธุ สาธุ เดี๋ยวไปลุ้นเลขธูปตัวที่สามครับ เลขธูปตัวที่สามนะ ดูให้จบแล้วทุกคนจะพบโชคนะครับ มาลุ้นกันครับว่าจะเป็นตัวใด งวดนี้ซื้อไว้นะครับเด้อ ซื้อติดๆไว้ ถ้าผู้ใดมักหรือบ่มักก็ลองพิจารณาเอา งวดนี้ปู่ให้นะครับ แต่ว่าเลขบ่แน่เด้ เลขงวดนี้อาจสิออกเลขบ่ดังก็ได้ อิหยังมันก็เกิดขึ้นได้เบิดนะครับเนาะ เลขดังอาจสิบ่ออก เลขออกอาจสิบ่ดังก็ได้ จั่งใดก็ลองพิจารณาเอาเลยครับเด้อ นี่ครับ ฝาเอ็มร้อย ฝาเอ็มร้อย 293 293 ครับ ฝาเอ็มร้อย เลขธูปตัวที่สามกำลังมาครับ มาให้ชัดเจนก่อน บ่าวหน่องจั่งสิสรุปนะครับเนาะ ผู้ใดซื้อเลขตัวใดไว้ก็ให้มีโชคไปนำกันสู่ผู้สู่คน ซื้อลอตเตอรี่ก็ให้มีรางวัลทุกๆใบนะครับเนาะ บ่ว่าจะเป็นรางวัลที่ 1 2 3 4 5 สามตัวหน้า สามตัวท้าย หรือสิเป็นสองตัวท้ายนะครับเนาะ สองตัวล่างก็ให้ได้รับโชคไปนำกัน ขอให้ทุกคนจงสุขสมหวังดังปรารถนาทุกประการนะครับเนาะ บารมีหลวงปู่สวงเพิ่นหลายครับ หลายแฮง หลายจนบ่มีคำจะบรรยาย หลายจนบ่มีคำจะบรรยายนะครับ ว่าบารมีปู่ส่ำใดนะครับเนาะ ลูกศิษย์ลูกหาอยู่เมืองนอกเมืองนา ลาวก็บ่แม่นน้อยๆ เลขธูปตัวที่สาม หมายเลข 5 ครับผม 035 ครับผม 035 3663 อาจสิดัง อาจสิมาเลขบ่ดังก็ได้เนาะปู่เนาะ ปู่อาจจะว่า อย่าลืมเด้อ อย่าลืมเลขปู่เด้อ ว่าซั่นนะครับเนาะ 035 ครับ เลขธูปปู่งวดวันที่ 16 พฤษภา 67 ก็ขอให้ทุกคนจงโชคดี คิดสิ่งใดก็ให้สมหวังดังปรารถนา ยิ้มรับทรัพย์คือปู่ เห็นบ่นะ ปู่เพิ่นยิ้ม เห็นบ่ ปู่เพิ่นยิ้ม ยิ้มรับทรัพย์ว่าซั่น ก็ขอให้ทุกคนจงโชคดีงวดวันที่ 16 พฤษภา 67 สวัสดีครับ